สวัสดีค่ะทุกคนนีลานะคะ วันนี้นะคะนีลาก็จะมาอัปเดตการตั้งครรภ์ในช่วง 32-33 สัปดาห์นะคะ ตอนนี้เนี่ยนีลาครบ 33 สัปดาห์เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่ 34 นะคะ ก็เลยจะมาเล่ามาแชร์อัปเดตให้แม่ๆท่านอื่นนะคะ ที่กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ได้ฟังกันว่าในช่วง 32-33 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะนั่นก็คือเรื่องการปวดหน่วงท้องนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าท้องเนี่ยแบบ มันใหญ่มากๆแล้วค่ะทุกคน ท้องมันใหญ่มาก แล้วเวลาที่เราเดินหรือว่าเราจะนั่งเราจะลุกอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เกิดการปวดหน่วงบริเวณท้องด้านล่างนะคะ ไม่แน่ใจว่าแม่ๆเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็เวลานอนเนี่ย เราจะนอนหงายไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าหายใจไม่ออกอ่ะ เราก็เลยต้องนอนตะแคง แต่พอเรานอนตะแคงแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยปวดบริเวณขาหนีบเนาะ เวลาที่เราจะพลิกตัวหรือขยับตัวแบบนี้ค่ะ คือแบบ ปวดแล้วก็เจ็บมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยลูกเริ่มแบบว่ามีอาการท้องแข็งบ่อยๆนะคะ ก็พยายามคุยกับเขาเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง พยายามคุยกับเขาว่า อย่าเพิ่งออกมานะ <laughs> เวลาที่แบบท้องมันมีการแข็งตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนท่านั่งนะคะ แล้วพยายาม movement นะคะ เบาๆเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อให้ลูกเนี่ยผ่อนคลาย หรือว่าถ้าเกิดวันไหนเนี่ยที่นีลารู้สึกว่าเฮ้ย มันแข็งบ่อยเกินไปแล้วนะคะ นีลาก็จะนอนพักนะคะ นอนราบกับพื้นแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลูกเนี่ยได้คลายตัวลง ผ่อนคลายตัวลงนะคะ ที่จริงเนี่ยอาการท้องแข็งนะคะ มันก็จะมีอยู่2อย่างเนาะ ก็คือท้องแข็งจากการที่ลูกเนี่ย โก่งตัว ซึ่งส่วนใหญ่อะค่ะ นีลาจะเป็นแบบนั้นมากกว่า คือลูกเนี่ยจะโก่งตัวแบบ ตัวโก่งตัวสูงมากนะคะ ทำให้แบบเอ้ยรู้สึกแบบปวดและเจ็บและกับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการปวดท้องแบบเจ็บท้องจะคลอดอะนะคะ แต่ว่านีลายังไม่ถึงขนาดเจ็บท้องจะคลอดนะคะ เพราะว่าเขาโก่งตัวแล้วก็ท้องแข็งเนี่ยเป็นพักๆสักพักนึงก็หายไปนะคะ ยังไม่ถึงกับแบบว่าเจ็บต่อเนื่องถึงกับจะต้องไปหาหมออะไรแบบนี้ค่ะ ในเรื่องของการเป็นตะคริวนะคะ ในช่วง 32-33 วีคที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ไม่เป็นตะคริวเลย เพราะว่าก่อนนอนนะคะป้าป๋าก็จะ ป้าป๋าก็จะช่วยนวดช่วยบีบให้นะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับกล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้คลายตัวเนาะ เวลานอนนะคะก็จะไม่เกิดการเป็นตะคริวตอนดึกนะคะ แล้วก็นีลาก็จะเน้นเป็นพวกกินพวกแคลเซียมอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ พวกนมเนี่ยกินจะต้องกินทุกวันอย่างน้อยวันละ1กล่องนะคะ หรือว่า2กล่องต่อวันเนี่ยต้องได้กินนะคะ แล้วก็พวกแคลเซียมอาหารเสริมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังกินอยู่นะคะ ส่วนพวกผักผลไม้นะคะ ตอนนี้นีลาก็ยังเน้นเป็นพวกวิตามินซีอยู่นะ เพราะว่า ช่วงนี้ค่ะ ช่วง 32 33 34 สัปดาห์เนี่ยนะคะ ยังสามารถกินวิตามินซีได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหลังจาก35 วีคเป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะคะ หลังจาก 35 วีคแล้วเนี่ย ก็ควรจะหยุดงดกินพวกวิตามินซี พวกน้ำมันตับปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลทำให้ตอนที่เราคลอด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าคลอดหรือว่าคลอดโดยธรรมชาตินะคะ จะทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวช้านะคะ จะส่งผลให้เราเนี่ยตกเลือดได้นะคะ ไข่ต้มเนี่ยนีลากินทุกวันเลย อย่างน้อยนะคะวันละ2ฟอง แต่ว่าจะไม่กินไข่แดงเนาะ เพราะว่ากลัวในเรื่องของคอเลสเตอรอล จะกินบ้างบางครั้งนะคะ เป็นบางครั้งที่จะมีการกินไข่แดงบ้าง สัปดาห์หนึ่งสัก1วันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเน้นพวกผักใบเขียวเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไม่อยากให้ท้องผูกเนาะ แต่ว่า แม่ๆก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าอย่ากินอะไรที่ทำให้ท้องเสียด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าท้องเสียเนี่ยก็จะทำให้ มดลูกเนี่ยเกิดการบีบรัดตัว แล้วก็จะทำให้คลอดก่อนกำหนดได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ปกติทุกวันนะคะนีลาก็จะออกกำลังกายเบาๆประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก็จะมีการยืดเส้นยืดสายเดินเล่นเบาๆ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยท้องมันแข็งมากเนี่ยนะคะนีลาก็จะหยุดกิจกรรมตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไปกระตุ้นทำให้ท้องแข็งขึ้นอีกนะคะ ช่วงนี้นีลาก็จะนอนเร็วขึ้นนะคะ ประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มเนี่ยต้องหลับแล้ว เพราะว่ากลางดึกเนี่ยเจ้าตัวเล็กในท้องเนี่ยคือเหมือนเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ดิ้นตลอดทำให้เราแบบตื่นขึ้นมาด้วยนะคะ ก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะนอนเร็วก็ยังเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม เพราะว่าลูกเนี่ยตื่นตลอดการดิ้นของลูกช่วงนี้ก็ยังปกติอยู่นะ ยังดิ้นแรงอยู่ คือก่อนหน้านี้การดิ้นของเขามันจะเป็นแบบตุบตับตุบตับอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ค่ะการดิ้นของเขาเหมือนจะเป็นการบิดขี้เกียจมากกว่า มันจะแบบเหมือนเวฟอะค่ะ เหมือนคลื่นอะเนาะ ก็คือปูดตรงนู้นปูดตรงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็พยายามแบบ ลุกเดินนั่งจะยืนจะนอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบเบาที่สุดให้ซอฟที่สุด เพราะว่าเพิ่งจะ 33 วีคเนาะ ก็ยังไม่อยากให้เขาออกมาตอนนี้ อยากให้เขาครบสัก 37 38 วีคอะไรเงี้ยค่ะ ค่อยให้เขาออก ซึ่ง ไม่กี่สัปดาห์แล้วอะถ้านับเป็นวันก็ไม่กี่วันก็จะได้เจอหน้ากันแล้วก็แบบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึง เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนะคะว่าในช่วง 34 35 วีคเนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้างใกล้คลอดเต็มที่แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ